ก็คงไม่ไปไหนฮะ
หมายความว่า
จนกว่ารัฐธรรมนูญจะได้รับการแก้ไขที่มัน ในวงกว้าง นะครับ มันถึงจะทำให้การเมืองเปลี่ยนแปลงได้ การเมืองจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ไบเบิลของมันคือรัฐธรรมนูญ
อืม
And when I'm too strong, I know that, oh, I'm very naive. I didn't know it before.
ทั้งดินและฟ้าต่างรู้กลยุทธ์เหล่านี้ทั้งหมดแล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ประชาชนคนไทยโดยส่วนใหญ่ของประเทศ จึงไม่ยอม รู้เจตนา ของผู้ที่จะต้องการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน รอบนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จะผ่าน แต่รอบต่อไปหืดขึ้นคอ นะครับ เกมนี้ ฟันธงได้เลย พลเอกประยุทธ์จะรอด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจที่หุ้นส่วนโหวตกันมาเลยเรื่องของการชี้ชะตาของพลเอกประยุทธ์ ในกรณีของการเตรียมการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ที่ผ่านมาฮะว่าเรื่องนี้ มีปฏิกิริยาอะไร ทั้งการชุมนุมทั้งการ เร่งปฏิกิริยาทางการเมืองนะครับเพื่อให้เข้าสู่การอภิปรายไม่วางใจมีเป้าหมายสูงสุดในการขับไล่พลเอกประยุทธ์และ ลิดรอนพระราชอำนาจรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทย
ก็คงไม่ไปไหนฮะ
หมายความว่า
จนกว่ารัฐธรรมนูญจะได้รับการแก้ไขที่มัน ในวงกว้าง นะครับ มันถึงจะทำให้การเมืองเปลี่ยนแปลงได้ การเมืองจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ไบเบิลของมันคือรัฐธรรมนูญ
อืม
When anti-style we are deep state. We are deep state. We have something behind. When you see strong, you have no problem with ally. They're honest. They're working hard under your leadership. But whenever the deep state operate, That's something that you have to be careful, which I never know. I'm very naive because I grew up in Chiang Mai. I came to Bangkok for education, and after finish, I went to abroad and come back doing business. So I'm very naive to understand the deep state that much. And when I'm too strong, I know that, oh, I'm very naive. I didn't know it before. Until I being deposed, I still don't believe that's going to happen. <laughs> I'm very naive. I'm confess that I'm naive.
กำไรเท่าไหร่ กำไรทำให้งงนั่นน่ะ ต้อง คือหมายความว่า take home เท่าไหร่เอางี้เหรอ take home หลังจากที่ หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว เพราะว่าเราจะได้มีนับโสหุ้ยได้ถูกไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าทำกำไรเท่าไหร่ นะ
9,700
9,700มาจากไหน
ถ้านี่คือกำไรของ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงได้เห็นกลุ่มที่เรียกว่าราษฎร 63 นักเรียนเลวกลุ่มปลดแอกการเคลื่อนไหวของปวิน การเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าทั้งนอกและก็ในประเทศการเคลื่อนไหวของทักษิณที่มาเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองสนับสนุนม็อบ นะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็พยายามโยงไปเรื่องของรัฐพันลึกรัฐซ้อนรัฐที่อ้างว่าไม่ประสาทางการเมือง นะครับนั่นคือปรากฏการณ์ที่เราเห็นก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว นะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นจุดสำคัญหรือเป็นจุดเปลี่ยน นะครับที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลซึ่งหลายรัฐบาลล้ม ก่อนและหลัง การอภิปรายไม่ไว้วางใจมาหลายต่อหลายรัฐบาลในระยะเวลา 88 ปี แต่โดยส่วนใหญ่ รอดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในเชิงงานสังเคราะห์จำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้หลังจากที่ผ่านการชุมนุมไปเรียบร้อยในระยะที่ผ่านมาในช่วงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมผมบอกกันยามาแน่นั้นมาเป็นต้นมา จริงๆมันควรจะจบตั้งแต่13ตุลาคมแต่ไม่จบ ลากยาวลากยาวเพราะพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองผิดนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป ล่อเร่งล้มตามหลักการต่อต้านการรัฐประหาร จึงเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วง และผมเรียนย้ำว่าสุดท้ายตัวละครตัวสุดท้ายจะออกมาจะมาจากดูไบ วันนี้เห็นชัดเจนไหม มีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเต็มสูบ คนที่เกี่ยวข้อง นะไม่ว่าจะเป็นเจ๊สมพรไม่ว่าจะเป็นเสี่ยไก่ก็โดนคนละหมัด คนหนึ่งก็โดนไป50ปีอีกคนหนึ่งก็ดีบุกลุกป่าลูกเจ๊สมพรคนที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยไก่ก็โดนกันเป็นแถว นะครับ ทักษิณก็โดนไปหลายปีนะครับยิ่งลักษณ์ก็ไม่รอดโดนปปช.ชี้มูลเรื่องของการทุจริต นะครับเกี่ยวข้องกับโครงการอีเวนต์ ที่เกิดขึ้นในรัฐบาลของเขาที่ผ่านมานี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแกนนำต่างๆถูกจับกุมดำเนินคดี ดารานักร้องนักแสดงนะครับที่ให้การสนับสนุนก็โดนเลิกงานล่าสุดผู้สื่อข่าวคนหนึ่งก็ เป็นผู้ประกาศนะครับทำรายการทีวีขึ้นมา ก็ถูกเลิกจ้าง ชัดเจน นะครับ ทุกอย่างชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นตามลำดับ และข้อเรียกร้องของเขาเหล่านั้นไม่ใช่เรียกร้องเพียงล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองฝ่ายหนึ่งโดยส่วนใหญ่ของพวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเป็น democracy หรือประชาธิปไตย นะครับ ชัดเจนว่าเขาทั้งหมดเป็นขบวนการที่เรียกว่าล้มเจ้าส่วนเขาจะเป็นใครอย่างไรหุ้นส่วนพิจารณาเอง นะครับผมไม่ระบุว่าเป็นใครก็พิจารณาเองว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไรบ้าง นะครับเพราะมีพฤติกรรมให้เห็นโพสต์ตามโซเชียลมีเดียพฤติกรรมการเรียกร้องนะครับในความเข้าใจของคนทั่วไป ว่าต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองต้องการโน่นนี่นั่นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์มันไม่ใช่ เขาต้องการเพียงต่อรอง เพื่อที่จะให้ทำการนิรโทษกรรมจึงต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นการ set zero set zero เพื่ออะไรยกเลิกกฎหมายทั้งหมดที่มีผู้กระทำความผิด นะครับก็รอดคดีไปนะครับก็กลับบ้านมาอย่างเท่ๆนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เฉพาะตัวเขาครอบครัวและคนอื่นๆด้วยนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการสูงสุดโดยใช้ใครเป็นเครื่องมือเด็กและเยาวชนที่ไม่ประสาทางการเมืองเดียงสาทางการเมืองเป็นเครื่องมือตามหลักทฤษฎีอะไรเลดการ์ด โดยมีหลักวาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม democracy หรือประชาธิปไตย ใช้สัญลักษณ์สีส้มหรือสีแดงในการต่อสู้ไม่ใช่สัญลักษณ์สีขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ democracy หรือประชาธิปไตยในการต่อสู้เราเห็นหลักกลยุทธ์ในเชิงการต่อสู้ วาทกรรมที่เขาใช้เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวง นะ เสรีภาพพลาดอนภาพถ้าเสรีภาพพลาดอนภาพสัญลักษณ์ที่ต้องใช้จะต้องสัญลักษณ์สีขาวพวกนี้จะใช้สีแดงกับสีส้มสังเกตให้ดี นะครับในเชิงการต่อสู้ แล้วก็จะใช้วาทกรรมเชิงการต่อต้านโดยเรียกร้องให้มีการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสำคัญ เพื่อประโยชน์ของใครเพื่อประโยชน์ของพวกเขา สงคราม เป็นเรื่องของวัยรุ่น รบกันให้ตายสงครามการล้มตายการบาดเจ็บเป็นเรื่องของวัยรุ่น ที่ มีความกล้าหาญแต่ ขาดปัญญา นะครับอำนาจ เป็นเรื่องของคนชรา ที่มีปัญญาแต่ขาดความกล้าหาญ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นมาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่อดีต นะครับตั้งแต่ยุค เริ่มต้นการทำสงครามเริ่มต้นการก่อตั้ง สร้างระบบการปกครองเริ่มต้นการมีอำนาจตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันเป็นพันๆปี นะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับที่เริ่มต้นในกรีซ นะครับที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตยในกรีกโบราณในอินเดียโบราณก็มีหลักคิดเดียวกัน แต่ศึกษาให้ไปลึกซึ้งตั้งแต่โบราณกาลตราบจนถึงปัจจุบันในไทยก็ใช้หลักการเดียวกัน ในการต่อสู้ แต่วาทกรรมหรือหลักคิดของอันโตนิโอกรัมชีเป็นวาทกรรมที่โคตรโบราณเลย คาร์ล มาร์กก็โคตรโบราณเลย มีคนที่ไม่ประสาทางการเมือง ยังมาหลงคารมเชิงวาทกรรมเหล่านี้ เอาไปใช้ทางการเมืองจนเป็นที่มาของความวุ่นวายในหลายๆประเทศช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 การอภิปรายไม่วางใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะ1ปีทำได้1ครั้งหลังจากที่รัฐธรรมนูญปี 2560 กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ในคราวที่แล้วก็ทำกันในช่วงปลายปีปลายยกก่อนปิดประชุมสภาคราวนี้ก็จะทำกันช่วงปลายยกก่อนการปิดประชุมสภา นะครับ จึงมีการอะไรตามมาจึงมีการปลุกระดมม็อบเกิดขึ้นเขาเลี้ยงม็อบเรื่องการติดป้ายมาตรา112 social sanction การต่อต้านทางสังคมใส่สื่อ social sanction โจมตีรัฐบาล โจมตีสถาบัน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาก่อนปีใหม่ผมบอกไงว่าสถานการณ์มันจะเบาบางลงม็อบจะเบาบางลงแต่เขาจะเลี้ยงสถานการณ์ไว้ เห็นชัดนะครับว่าเขาเลี้ยงสถานการณ์และเขากำลังปลุกประชาชนเข้าไปชุมนุมที่ไหนสภาผู้แทนราษฎร ปลุกเพื่ออะไรนะครับกดดันให้สภาผู้แทนราษฎรโหวต นะครับล้มพลเอกประยุทธ์ เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยอ้างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องอ้างเรื่องการทุจริตว่าอ้างเรื่องทำไม่ถูกต้องพอล้มเสร็จก็จัดให้มีการเลือกตั้งและให้แก้รัฐธรรมนูญแล้วให้พวกเขากลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง เป็นหลักพื้นฐานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์จากวันนั้น ตราบจนถึงวันนี้ หลักการปกครองของประเทศไทยเรียกว่าราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เป็นแบบนี้ ที่ผ่านมาการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีการจัดชุมนุมประท้วงแต่ไม่สามารถปลุกคนหรือจุดติดได้แต่ก็มีการทำเหมือนกันการจะบุกเข้าสภาผู้แทนราษฎรก็ทำเหมือนกันในเชิงการเปรียบเทียบ ตามหลักสถิติที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 19 20 25 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา 4 ระลอก จะเกิดภัยธรรมชาติ เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ภัยการเมืองเกิดการชุมนุมประท้วงอย่างต่อเนื่อง การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากเกิดโควิด -19 แพร่ระบาด การล้มตายของคนมีชื่อเสียง มีทั้งนะครับรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีเสียชีวิตไปอย่างน้อย2คน นะครับมีดาราเสียชีวิตไปล่าสุด1คนเน็ตไอดอลเสียชีวิตอีก1คน และการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ลักษณะเดียวกันเชิงเปรียบเทียบในต่างประเทศเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีการล้อม ที่สภา เพื่อที่จะไม่ ให้มีการ โหวต ให้ประธานาธิบดี โจไบเดน ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีนะครับจนเป็นที่มาของอเมริกันชนเสียชีวิตไป5ราย ถูกจับกุมไปทั้งหมด55ราย จากคำยุยงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างไรในเชิงสถิติและในเชิงโหราศาสตร์นั่นหมายความว่าประเทศไทยมีโอกาสจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นสูงมาก จึงไม่ต้องแปลกใจ คนเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองเข้าใจเชิงสถิติต้องเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง จึงมีการเลี้ยงม็อบข้ามปีมาให้จัดให้จัดให้ขึ้นป้ายให้จัดให้จัดให้จัดให้ขึ้นป้าย เพื่อเป้าหมาย ในการเดินเกมอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยมีทัพหน้าฝั่งสีส้ม มีทัพหลวงฝั่งสีแดงซึ่งเขาพยายามปลุกกระแสให้ได้มากที่สุด เขารอจังหวะที่ผ่านมารอการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่งไป 26 จังหวัดสำหรับฝั่งเสื้อแดงสิ่งที่ตามมาได้10 จังหวัดที่เหลือสอบตกเรียบ ส่วนเสื้อส้มส่งไป42 จังหวัดสอบตกเกลี้ยง นั่นหมายความว่าเขาจะมีกำลังอยู่ในมือ 10 จังหวัดในการเคลื่อนไหวจะมีการขนกำลังคนของอบจ.เข้ามาชุมนุมประท้วงหลังจากที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองผู้สมัคร ให้เป็น ผู้บริหาร สิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าจะเกิดความวุ่นวายอีกรอบหนึ่งใช่ไหมใช่ จะเกิดการปั่นป่วนการชุมนุมประท้วงอีกรอบหนึ่งใช่ไหมใช่ ชะตาของพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไร อยู่ที่ผลงานในช่วงการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ของพลเอกประยุทธ์ และการตอบคำถามในสภาผู้แทนราษฎร แต่ภาพรวมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองพลเอกประยุทธ์มีโอกาสล้มในช่วงของการอภิปรายไม่วางใจไหม Yes ถึงการจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เป็นระบอบการปกครองคอมมิวนิสต์ เป็นสาธารณรัฐ เป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขหรือไม่ ไม่ ฟันธง นะครับเพราะตอนนี้ ทั้งดินและฟ้าต่างรู้กลยุทธ์เหล่านี้ทั้งหมดแล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ประชาชนคนไทยโดยส่วนใหญ่ของประเทศ จึงไม่ยอม รู้เจตนา ของผู้ที่จะต้องการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน รอบนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จะผ่าน แต่รอบต่อไปหืดขึ้นคอ นะครับ เกมนี้ ฟันธงได้เลย พลเอกประยุทธ์จะรอด สถานการณ์จะรุนแรงกลับมาอีกยกแต่จะไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ ยังเป็นความฝันอยู่เลย วันนี้ลูกหลานย่าโม ทำให้กลายเป็นความจริงเสียแล้ว แต่วันพรุ่งนี้ทุกอย่างที่เราทำในวันนี้ จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ครับ มืออย่าตกมืออย่าตก คนไทยทั้งกายและ ใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย เราคือคนไทย หัวใจเดียวกัน สายสัมพันธ์ ตัดกันไม่ขาดสาย เราคือคนไทย มีอะไรคุยกันได้ จะโกรธกันทำไม ให้อายชาวบ้านเขา เราคือคนไทย เกิดมาแค่ตัวเปล่า จะเอาอะไรกันนักเล่า คิดแล้วน่าเศร้าใจ คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย จำไว้เลยเราคนไทย มีชีวิตลมหายใจ ด้วยอาศัยแผ่นดินนี้ เราคือคนไทย ถึงเวลาสามัคคี ร่วมกันสร้างคุณความดี เพื่อใช้หนี้ให้แผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ใครเขายามหมิ่น เราคนไทยทั้งแผ่นดิน จงอย่าสิ้นสามัคคี คนไทยละทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัยอาบอกทงเซล ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยจำไว้เลยเราคนไทย มีชีวิตลมหายใจ ด้วยอาศัยแผ่นดินนี้ เราคือคนไทย ถึงเวลาสามัคคี ร่วมกันสร้างคุณความดีเพื่อใช้หนี้ให้แผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ใครก็ยาม หมิ่น เราคนไทยทั้งแผ่นดิน จงอย่าสิ้นสามัคคี คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย คนไทยทั้งกายและใจ ต้องให้อภัยไม่มีข้อแม้ ถ้ารักชาติรักแผ่นดินแท้ๆไม่มีข้อแม้ต้องให้อภัย